เป็นดอกเด้อ
สบายดีป้าลุงอะทูป้าลุงนะ
สำบายดีพี่น้อง
ปินหน้าตีลูก
หันหน้ามา
หันหน้าตีถูกยะ
อะทูป้าลุงแน่หันมาดีๆเอ้
ถูกยะไว้ ยาปลาลุงไว้ว่าลุงยาเฮ็ดเอื้อยังเห็ดนะ
ย
ถูกย่านะแม่คันอยากเค้ก
ถูกยาขยะเค้กนะเร็วเร็ว
อีแหลมเย็ดเปิ้อีแหลมนะ ฮะ
ถูกยาเร็ว
อย่าพาวอย่าพาว
บ่แหลมเย็ดเปิ้แหลม
เดี๋ยวสิเป่าเค้ก
อะก้อย
โอ้ยแม่ก็
เลียเลยเลีย
เออ เอาของสั่งให้กูเลียเลีย
เลีย
โอ้ช็อกโกแลตแสบเด้อเลียกับมันเป็นจุบติดช็อกโกแลต
มาพี่น้อง มื้อนี้
ยังไม่เท่าๆมันรสชาติ
มื้อฉันวันด
ช็อกโกแลตคีรีม
วันเกิดภูวิน
วันเกิดภูวิน
อ้าวไปกินห้องเอือทินแล้วก็มากินห้องภูวิน
เอ้ย
ใช้เทียนมันนะ
จักแล้วในใช้เขาคือบ่ไหมา
เขาหายได้ในถุงยางแล้วเบิ่งดู
ในก้นถุงบ่
คนถุงบ่
โอ้มันอยู่นี่
เด
ไปเอากระไพมา
แมงวันกินก่อนเลยเถอะ
เอากระไพมา
เออ
เอ๊ะ
พี่พ่อ
เออ
เอาซองอันกับพ่อเนาะโอ้ยเฮาบ่เคยมีวันเกิดให้ผู้วิน
เออ
เฮาก็ร้องเพลงบ่เป็นอีก เด้เขาก็เขียนผู้วินอีก
ต้องสั่งเฮ้ยได้ก็ใส่นั่นเลยเฮ้ย
น้าสาวเพิ่น
สาวสั่งให้
น้าสาวสั่งให้ประว่าน่ะบ่ฮู้ซ้ำพี่น้อง
อย่าพาว
เดี๋ยวเผาเอ๊ะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสั่งเค้กให้ซ้ำ
อ้ายเป่าก่อนลูก
เฮ้ยแหลมลองซะก่อน
ให้แรมร้องเพลง
นั่งดีๆนั่งดี
เอ้ยแรมสิร้อง
นั่งลง
ๆว่าอภู
เพลง
แหลม
วินได้เค้กก้อนหนึ่งและก็เงิน1,000 1,000นี่เงินพอผู้วินพี่น้อง อ้าว
แหลม
จะพูดหรือบอกวันเกิดลูกก็ลูกผูกปะจัก
ลูกผูกประจักเบาะพอดีให้ผูกมือวันเกิดพอดีเลยเบาะ
แหลมแหลม อ่ะลองในเรื่องลองเพลงนะ
ร้องเพลงกันเลย
แม่
นั่น
เด
เออฮันเดมา
เด้
้
ตินลองอ่ะพี่เบิร์ดนี่เด้เอามา
อันติหลังเด้
แม่ร้องให้บ่เป็นอีพ่อผู้ร้องเป็นก็ร้องเด้อเอ้ยนิ่มร้องเป็นก็ร้อง ร้อยร้อยอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
อย่าเอ็ด
ร้อย
ดีแค่
โอ้ยแต่ละคน
สิมีให้อีแหลมกินเด้อมันดื้อ
อีแรมร้อง
อะไรเค้กอีหยังคือจูดยากแท้
อีแรมร้องเป็นบ่ เออมันร้องเป็นโอ้คือเก่งเทซะ
น้องเป็นเนี่ย
ตีได้ร้องเป็นอยู่ Happy birthday to you
เออ จนนั้นก็ไพ่กับระเบิดใส่หัวกู
กินแต่เวียงแต่เว้นเลยเนาะ อ้าวโอ้ยเอาเฮ็ด
อืม
คุณแม่ก็ได้อีกอันหนึ่ง เด
เด้ อย่าสุบว่ากันเด้อพี่น้องเอ๋ย นะเพราะว่าบ่ฮู้ซ้ำนะสาวสั่งมาให้เค้กวันเกิดผู้วินก็เลยให้เป่า
ใครสั่งสูวะสะ
อ่ะผู้วิน
น้องสาวล่ะ
เป่าร้องบ่เป็นเป่าโลด
เป่าโลดอธิษฐาน
อธิษฐานเลยแล้วก็
นบอธิษฐาน ให้ผู้ขายอยู่ดีมีแห้งอธิษฐานไปแหละ
ครั้งแรกในชีวิต ครบรอบ12ปีว่าซะ
อ้าวเป่า
เป่า
ว้า
เออเอาอาจุดไหมคุณน่ะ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 
ว อีลาก็อยากเป่าบ่ลูก
เออจุดไหม
โอ้
จุดอีกอันหนึ่งก็พอแหละพอให้เป่า
พอพอ
บ่ได้กินได้ยำดอกได้เป่ากันเอ้า
เป่าเออ
ว้า ตีได้เป่าบ่
เอ้ย
ตกลงวันเกิดบ่ทุกคนนั่นแหละ
เอาตีกับเป่า
ช็อกโกแลตมันก็
เนี่ยกูแซ่บอิ่ม
เอาเป่าติ
เอาเป่า เอาแห้งลูกเอาอีก
ว้า
เก่ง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 
ผ้ากับห้อง
ป้าแต่เสียงผ้ากะ กินบานนี่
พ่อก็บ่ได้ยังให้ลูกสิได้แต่เงิน1,000นี่บ่เนาะ
อืม
ได้
โอ้ย
เราบ่ได้ฮู้วันเกิด
แล้วบอกฮู้วันเกิดลูกสนะลูกผูกจ้ะอันนี้ได้สะซูคือว่าเขาเป่าน้ำเน่สู่ บ่ ห้ามไปห้ามเป่าน้ำเน่
ว้าวไอ้ภูวิน ชวบ เอาผู้ละซองอันเนาะอันนี้มัน
อืม
มาแต่กะตะมาแต่ฮุบหญ้าบัด
มี
เซอร์ไพรส์วันเกิดว่ะ
เซอร์ไพรส์ไอวินไปฮุบหยามาแก้เมื่อยบ่วิน
อืม
พอดีหายเมื่อยเลยได้เงิน1,000กับเค้กก้อนหนึ่งขอบใจเศร้าหลาเด้อ โอ้มันกูบอกขอบใจดอก
อ่ะก็ได้ว่าขอบใจเด้อเฮ้ย
มาเฮมาเฮอย่างนี้
อ้าว
เออให้เพิ่นก็ให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นก่อน
บ่เฮ้ยไปได้ตะกี้แพะอีหยังซะ เฮ้ย
เจ้าอย่ามาเฮ้ยเป็นตาสร้างไปข่อยบ่ได้เคยห้องเฮ้ยข่อยอยู่กับพ่อวิน ข่อยมีแต่ห้องสื่อมัน อ้า
นั่งงามๆเตียจะได้ก็เอา
ตีเอาก้อนใหญ่บ่ กินกับน้องในท้องเนาะเอาก้อนใหญ่แล้วเนาะ ว้าน้องในท้องก็กินน้ำ
เขาคือบ่ให้บักหลาบ่ลูก
นี่เด้อ้าวว้าวว้าว เอาลูก
กินลูก
กินแซ่บๆมาเด้อพี่น้องกินเค้กน้ำพูวิน
นั่งงามๆนั่งงามๆกินเค้กน้ำอัดตีน้อยเด้อจ้ะอันนี้นะอันนี้ซิมเบิ่ง
แซ่บอยู่
ฮ้อนดี
แซ่บบ่ อืม
เอาบ่วงตักกินเลย
เอาบ่วงตาคืออ้ายคืออาตี้นี่ลูก
เออตอนนี้อาเมียนให้ไอ้กินบ่วะ
อากินมาอยู่บ่
มาเลยมันเอารถสลิงฉันเมื่อมันต้องมา
อืม
บ่มาฉันก็โทรน้ำแล้วมันมีแนวไปแก่หยา
อืมเอาไปให้ไอ้ชินซะแล้วไปถามหาเค้ก
มันมา มันมามื้ออื่นมันก็เอาเมื่ออีก
โอ้เขาคือบ่ให้กินสู่
มันสิมายัง
เอ้าแก้หญ้าเมื่อคู่มื้อนะ ป๊าดตุ
ว่าคือมันลายปานหยาหน้าเขานะ
ฮะ ไปชีวิตบ่หญ้าผู้มาแล้วคนนะผู้
ไปวันเกิดน้องเพทินน่ะบ่ได้อยากเค้กพี่น้องเอ้ย
อืมมาเลย
มันบ่คิดอยาก
อยากกระปุ้นนะ บ่ได้กินข้าวอิ่มก่อน
กิน กินกับปุ่น คอยพาบ่ได้กินข้าวเจ้าเพิ่นได้กินข้าว
นั่งผักได้นะ
<laughs> เจ้าบ่ได้กินกับปุ่น
นั่งดีๆลูกหลังงามๆคือเอ้ยคือเอ้ยนะลูกหลังคือเอ้ยนะลูกอะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินน่ะแม่นิ่ม
นั่งงามๆตีกินก่อนไอ้ตีกินก่อนไอ้ตีกินอิ่มก่อน
มื้อหน้านี่ บำรุงบักคุณน้อยๆหรืออีกน้อยๆท้องน่ะก็ยังบ่จักพี่น้องเอ้ย
มันจะอีจักยังบ่จักบาท
มีแต่บัดมันออกมามันจะหูมันบ่ไปเอกมันว่ะ
กินลูก เห็ดโอ้ยตะกี้นะเห็ดตะกี้นะเข็มไข่หน้านานนี่บางๆเนาะ เข็มไข่บางๆ
ขนมไข่บางๆมีแต่ครีม
มีแต่วิปครีม กินแล้วลูกกินแล้วกินแล้วกินยามัน
ตัวอาบน้ำแล้วพอมาเป็นแนวนี้เฮ้ย อาบน้ำแล้วพอมาเป็นแนวนี้ลูกเจ้านะมานี่มาเฮ้ยเจ้านะ เอาส่งเสือตัวบ้านในซักมาดูบ่มีเช็ดชู่นี่สั่งกับผ้าเปียกโลด
เป็นยัง
เช็ดปากเคย
เบิ่งดูนะเอาเข่าคำใหญ่โพดนะ
แซ่บแซ่บบ่ลูกนั่งงามๆเนี่ยกูอ่ะ
แซ่บอยู่บ่ไอ้ผู้วิน
แซ่บ
ว้าวไอ้ผู้วินนี่โดนสะไพ่ตัวนี้แล้วแบ่งกันหน่อยเด้อเฮ้ย
อะ
แบ่งกันหน่อยเด้อ โดนพอเสื้อไพ่อีกแต่ว่ามันก็หายเรื่อยๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ยค่ะ เฮิงๆหายเธอหนึ่งขั้นสิว่าเดือนละเทื่อกับบ่แม่น
เรียกกินลูกเรียกกิน
เอิงจะลืมบ่
เฮิงจนลืมจังหายลูก1,000
จะลืมข้าว สุดพ่อป่ะจ๊ะ
เขาก็มีครอบครัวเขาเนาะก็บ่ว่ากันหั่นแหละ
น้ำช่วงแรกๆเออหายตลอดนะ
เขาหาย1,000ก็ดีแล้ว
พอได้ใช่ ให้กับเขาบ่หายเว้ยเอ
ค้รอบครัวเขาเขาก็มีครอบครัวตัวเองน่ะมีแต่ใหญ่ขึ้นละมื้อนะฮะใส่เองมันค่ะ
ย
ลืมเลยได้
บ่สอไผได้
กินลูก เออกิน
บอกเขาบอกว่าเรามาเราสิซื้อโทรศัพท์มา
บ่ได้แล้วเฮ้ยของตัวเองได้แหละอีหลาซื้อให้นะ
เจ้าหูบ่ อ่ะ
เอาเงินมาสิ โทรศัพท์ได้แต่เอาเงิน
เอายังเดี๋ยวนี้
เอายัง
เราบอกว่าสิซื้อเครื่อง 3,000นะคะ
มาน้ำมันเค้กถือนี่ นี่อีมันคือหยังกินได้บ่
มันบ่แม่นแนวกินโอ๊ย
แม่เรากินด้วยนะ
มันบ่แม่น
มีแมนทิม
ทิมทิม
มันไปซื้อ
มันขี้คาคอกินโอเค
แม่ก็แม่
อิติผัดงามอันนี้สิกินตัวนี้เลาะย่องเลาะย่องแล้วบ่กินได้จี้มาเลยตัวนั้น งามเอาจุกๆมานี่ อ้ายเอ้ยเขากินเค้กกันบ่ได้กินอ้ายหายเลย
ไปป้อนข้าวนะ
เขาว่าท่านได้ช่วย
ไม่ใช่ป่ะเนี่ย
มันกินนั่นแหละ
เอาเสร็จที่มือหรือบ่ล่างก็ได้ไปเช็ดเอาเนี่ย
แล้ว
มันหัวบ่ด้วยมัน
มันหัว ขึ้นมาขึ้นมากินดีๆดู ขึ้นมากินขึ้นมากินเสร็จเอาบ่ล่างหรอกกินเลยกินแล้วจังล่าง
ไปช่วยเขาป้อนมาตินก่อน
เขาสวยเลยเหรอ
ฮะ
ช่วยแล้วแหละ
ยังเลย
กินข้าวกับยังสมาตินนี่เฮ้ยบริตักน้ำต้มมานี่
มันอิ่มแล้วสิ
อยากกิน
เป็ดหน้าอันมาแต่หน้าเจซ้ายมาป้อนมือเว้นนี่ก็กินกับอันน้องเนื้อ
หาได้น้ำนะ
มาตินกินข้าวกับน้องเนื้อเว้นนี่ป้อนเอาป้อนเอา
ยังลงเนี่ย
ลูกบ่าวดาวบ้านนา กินแล้วละหายน้ำให้ฉันนี่หาตุก หกตุกของตัวนี้
มันอิ่มแล้วนะไม่ไปแล้ว
อิ่มแล้วติ
อีเคียยังบ่ได้แป้ว
ถือไปเมื่อบัถวย แล้วจะเอาถ้วยกระบวงมาคืน
ป่าเมื่อปะกินเค้กได้เหรอเมื่อปะ
มากินเค้กเด้อ
ป่าเมื่อปะ อะไรกินแล้วยังว่าอยากเมื่ออยู่
สินอนน้ำเกลือไอรินบ่
มาเอาหน้าจะมาไหม
อยากกินร้ายแล้วนะ
แล้วมึง
กินอยู่เพื่อนปะท่อนกับพ่อแห้งเลย
อายเด้อ
แน่นละยองยอง
<laughs> ปะเมื่อปะลูกปะ จะมาใหม่เอาหน้าจะมาใหม่แม่พามาใหม่ปะ เออเมื่อปะไปปะเมื่อ เมื่อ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 
แม่ไม่ใช่น้อง
เกือบกูเด้ ไปถือเอาจานเค้กนี่กะ ไปเมื่อ กินเขียวกิน แซ่บบอกเกี้ยว ไปเมื่อมาทางพี่ลูก ไปจากมาใหม่
อาบน้ำก่อน เอออาบน้ำก่อนนะ
พี่
จะเอาบ่วงมากะ
บ่เอามาให้ดอก
กินหลายแหลม เอาไปกินมื้ออื่นแน่กับไอ้กินเด้อ กินเยอะ
ใส่จานเขาตู้เย็นเลยนะคะ กินบ่เบิดนะใส่จานเขาตู้เย็นเลยเด้อ
เขาอิ่มแล้วก็
นั่นแหละใส่จานเขาตู้เย็นไปกินมื้ออื่น
ละ
ร่วมกันเอาร่วมกันเบิดนะ
อิ่มแล้วเลย
พอแล้วร้อยพอแล้ว ของบักไอคินน่ะก็เอาเขาใส่จานนำกันนี่มันจังบกเกะกะตู้เย็นใส่จานเดิมเดียว
อิ่มเยอะ
บัดเขา
พอแล้ว
นะปากจูนใส่โลด
กินลายเลย
เอาไข่นอกกินต่อเอาแต่ของไอคินนะเขา เอาอันนี้ลูกเอาอันนี้ช็อตเอานี่ ช็อตเอาแต่ก้อนเค้กนั่น
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
ไปเข้าตู้ไว้